สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี ตอนนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่ที่ป่ากล้วยตานีครับ เอฟ ซี เนาะ ป่ากล้วยตานีผีตานีเฮียนครับ เอฟ ซี ผีตานีเฮียนก็ต้องมาติดตามตัวเลขกับนาหนุ่ยครับนาหนุ่ยสระบุรีครับ เอฟ ซี เนาะนี่ นี่แหละครับต้นกล้วยตานีครับนี่นี่นี่สูงสูงนี่ครับ เอฟ ซี เนาะนี่ ผีเมตานีครับไปดึงขาบอกเลขเมื่อคืนนี่ครับ เอฟ ซี นาหนุ่ยนี่เพิ่นมาจุดธูปครับ จุดธูปจุดเทียนครับอัญเชิญผีแม่ตานีครับให้ไปบอกเลขเพิ่นว่าสั่นครับ เอฟ ซี เนาะตกแรงมากไปบอกเลขสามตัวครับ เอฟ ซี เด็ดเด็ดงวดวันที่สิบหกครับสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะนี่ ทีมงานกำลังตั้งกล้องครับ เอฟ ซี มารับชมกันครับ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เอา เอาสวัสดีครับน้าหนุ่ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ยูทูบสวัสดี
น้าหนุ่ยสวัสดี
ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อยู่ป่ากล้วยตานีเนาะโอ้ขนจริงลูกหยาบๆเลยครับน้าหนุ่ยย่างเข้ามา
<chuckles>
เป็นจังไดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอองวดที่ผ่านมากับเขาครับ
เอฟซีเบิ่งนะคะ
เอฟซี
อ๋องวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ
งวดที่ผ่านมาเป็นผีผู้เฒ่าเอาหันมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
นี่ผีผู้ ผีผีผู้เฒ่า
เอฟซี เบิ่งค่ะ
ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคครับ
ค่ะ
เอาถามเบิ่งจ้าป้อ ค่า
เขาเนาะค่ะเนาะ
สัมภาษณ์เบิ่งเป็นแนวไหนฝันแนวไหนครับน้าหนุ่ย
ก็ฝันครับ ช่วงประมาณ สัก เที่ยงคืนได้แหละครับ ฝันเที่ยงคืน ไม่มีใครเรียกเนาะ เสียงผู้หญิงครับ เสียงผู้หญิงมีมาเรียกน้าหนุ่ยน้าหนุ่ยน้าหนุ่ยอยู่ไหมเนี่ย เราก็อยู่ในความฝันนั้นเสียงได้ยินบอกอยู่อยู่ แกบอกเข้ามาเข้ามา แล้วแกก็เดินเข้ามา พอเดินไอ้พอเข้าประตูได้ก็รู้เลยโอ้สงสัย มันจะ ผีตานีนะผีผีตานีมาอีกแล้วใส่ชุดไทยมาเลยทีนี้ ใส่ชุดไทยมาเลย ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมาสองคน
มาสองเลย
มาสองคนเลย
ครับ
โอ้มาสองคนเลย
ผมยาว ทาแป้งทาแป้งทาปากนะ
ทาแป้งทาปากสวยปากแดงเลยบ่ครับ
มา ใช่มาสองคนก็มานั่งคุยมา
ครับ
มาสองคนเลย
นั่งคุย ครับ
งามบ่น้าหนุ่ย
งามอยู่ครับ
บ่โอ้เนาะ
ครับ <chuckles> งามอยู่มาสองคน ก็มานั่งก็มานั่งคุยกันอยู่ในความฝัน
ครับ
บอกเป็นไงอยากได้อะไรเหรอ บอกอยากได้น้ำแดง
โอ้อยากกินน้ำแดง
ใช่อยากได้น้ำแดง
ครับ
อยากจะได้ของเส้นไหว้ไอ้ ชุดเชิดอะไรอีกแล้วอยากได้ชุดอีกแล้ว
พวกชุดไทยนี่เนาะ
ครับอยากได้ชุดอีกแล้ว
อ้าว
บอกชุดนั้นมันมันเก่าแล้วอยากอยากได้ชุดใหม่
โอ้ครับครับครับ
อยากได้ชุดใหม่ ทั้งสองคนเลยนะ
ทั้งสองคนเลย
สองคน สองคนอยากได้ชุดใหม่
ครับ
เราเราก็บอก เอ้าอยากได้ชุดใหม่ก็บอกเลขมา บอกเลข บอกเลขมาให้ถูก
ครับ
คนหนึ่งคนหนึ่งก็บอกหนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
ใช่อยู่ คนหนึ่งบอกหนึ่งแปดสองอีกคนหนึ่งบอกสองตัวหกแปด
หกแปด
ครับบอกหกแปด
หนึ่งแปดสองกับหกแปด
ใช่อยู่ บอกสองคนเลย
ครับ
บอก
ทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ เราก็บอกเออถ้าเกิดถูกวันนี้เดี๋ยวจัดจัดไปให้
ครับ
เดี๋ยวมาเอาเนี่ยเอาแขวนติดต้นกล้วยเลยนะ
แขวนให้ต้นกล้วยข้างหลังนี่ใช่ไหมครับน้าหนุ่ย
<laughs> ต้นกล้วยข้างหลังเนี่ยนะครับ
อืม
ต้นกล้วยกำลัง
อันนี้เป็น เป็น เป็นหน่วยเป็นลูกก็มีเนาะ
ครับกำลังออกเครือ
เออ กำลังออกเครือ
กำลังออกเครือเต็ม
ครับครับครับ
ใบต้นต้นใหญ่มากนะ
ต้นสูงนี่ครับ
โอ้ทั้งทั้งสูงทั้งใหญ่ดูดูใบครับ ดูใบ
ต้นตานีนี่เนี่ยจะใบนี่จะสีเขียว
ใบมันเลย ครับ
แล้วก็ต้นนี่จะสูงครับ เอฟซี
ครับนี่
ต้นนี่จะสูงกว่าต้นกล้วยธรรมดานะครับ
ต้น ครับต้นใหญ่มากเลย
ต้นใหญ่เนาะ
ครับต้นต้นต้นใหญ่
ร่มรื่นครับ ครับ
นั่นแหละพอบอกหวยเสร็จแกก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งอยากได้ชุดไทยอยากได้น้ำแดง
อืม
บอกหวยกันก็เที่ยงเราก็พอแกบอกเสร็จแกก็เดินออกจากประตูนะ
ครับ
เดินออกจากประตูบ้าน
ครับ
สงสัยเข้ามาต้นกล้วยเหมือนเดิมแหละเข้ามาอยู่ในป่ากล้วยเหมือนเดิม
ครับอืม เขานี่แหละบ้านบ้านเขาอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เช้ามาก็เลยมาหา ผมก็เลยเดินมาดูอีกนะ
ครับ
เดินเดินมาดู
มาเดินมาดูเห็นอะไรล่ะครับน้าหนุ่ย
ไม่ก็ไม่เห็นอะไรก็มาดูมาดูว่ามันต้นกล้วยมันสวยหรือเปล่านะ
ไม่ อืมครับครับ
มันเป็นยังไงมันออก
ครับ
ก็ไม่ได้เดินเข้ามาดูนานนะครับ
ครับ
ก็เดินมาดู
อืม ครับอ้าวแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับน้าหนุ่ยครับ เอฟ ซี แต่งวดที่ผ่านมานี่ก็ห้าสองมีโชคใหญ่เนาะครับเนาะสิให้รวยต่องวดตัวนี้เป็นผีตานีครับนานๆที่จังมาเข้าฝันครับเพิ่นอยากได้ชุดไทยแล้วก็อยากกินน้ำแดงเครื่องเซ่นไหว้อาหารหวานคาวล่ะครับขอให้มีโชคใหญ่ครับเดี๋ยวสิทำบุญไปให้ใส่บาตรจาดน้ำไปให้เนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาไผสิถามหยังปลาบนคนอีสานบ่าวแต้มทองมีสามดาวจ้าป้อ
ค่ะ เพิ่นใส่ชุดสีใดนั่น
อ๋อใส่ใส่ชุดสีอืมเขาใส่ชุดสีไอ้สีเลือดหมูนะครับ
สีเลือดหมูอืม
ครับ สีเลือดหมู
ครับ
สี
เพิ่นใส่คือกันเบิดบ่
อีกคนนึงก็ใส่ใส่ชุดสีชมพูครับ
ครับโอ้สีชมพู
ใส่ครับ คนนึงใส่สีสีชมพู
ครับ ส่วนมากเห็นแต่สีเขียวแล้วในโทรทัศน์ในหนังเนาะผีตานี
ส่วนมากก็จะสีเขียว
น้าหน่ยนี่ก็คนโสดครับ เอฟ ซี เพราะว่าคนโสดมักจะแม่ตานีนี่มักจะชอบคนโสดเนาะครับเนาะคนไม่มีแฟนครับอ้าวขอให้มีโชคใหญ่ครับสิได้ร่วมทำบุญซื้ออาหารหวานข้าวมาให้ผีเมตานีครับประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี่ครับขอบคุณครับน้าหน่ยครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะน้าหน่อยขอบคุณค่ะ
เฮงรวยๆนะครับเฮงรวยๆ
น้าหนุ่ยสระบุรีครับ เอฟ ซี เนาะประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหนุ่ยครับเลขสามตัวกระตัดเลนครับหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองครับสองตัวหกแปดครับ เอฟ ซี เมื่อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ